หยี กระเทย
ก็ใช่ พวกเราเป็นกระเทย แต่มันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาหยีแล้วดูแบบเหมือนรังเกียจพวกเราขนาดนี้นี่
ก็ไม่ชอบอ่ะ
โอลิฟ
พวกบ้า
ทำไมพวกผู้ชายในหมู่บ้านเนี้ยชอบล้อพวกเราด้วยล่ะ นี่แกนางโอลิฟ แกดูเพจละครน้ำเน่าละครสอนใจนี่สิ มันมีอยู่ตอนนึงอะแกที่มันมียามหล่อ แกดูสิหูยอดไลค์เต็มเลยอะแก
จริงนี่นี่นี่
อืม
ฉันไปกดไลค์นางแล้วด้วยแหละนางหล่อมากเลยอะแกเกาหลี้อ่ะ
อืม โอ ยฉันชอบมากๆเลย เอ๊ะ คนที่เล่นเป็นยามนี่ชื่ออะไรนะ
นี่ไงน้องโต๊ดไงเอ้ยโต๊ดคิวคิว
โอ้ยฉันชอบมากเลยเฮ้ยมันมีอยู่ตอนนึงแก มันมีอยู่ตอนแกดูหรือยังอะที่ลุงชัดเข้ามาเล่นให้กับเพจเนี้ยฉันแบบลุงชัดนี่แกเล่นเก่งเหมือนกันเนาะ
โอ้ดีนี่แต่เขา
หยี กระเทย
นี่ ผู้ชายสองคนเนี้ย ทำไมต้องมาพูดหยี กระเทยพวกฉันอย่างเงี้ย
อืม ก็เป็นกระเทยไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ พวกเราเป็นกระเทย แต่มันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาหยีแล้วดูแบบเหมือนรังเกียจพวกเราขนาดนี้นี่
ก็ไม่ชอบอ่ะ
โอเค โอเค ถ้าไม่ชอบก็คือไม่ชอบ ก็ไม่ต้องยุ่งกัน ไปโอลิฟ
เสียชาติเกิดวะ พ่อแม่จะคิดยังไงว่ามีลูกเป็นกระเทย แต่งเนื้อแต่งตัวเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายดีๆไม่ชอบ
เกิดมาเป็นผู้ชายทำไมไม่ชอบหรอวะหรือว่าชอบเป็นกระเทย
นี่ ฉันจะเกิดมาเป็นอะไรก็ช่างพวกฉันเถอะ ฉันก็ไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อน ฉันเกิดมาแบบเนี้ยผิดตรงไหนหรอ ฉันไม่ได้จะมาเลือกเกิดหรอกนะ ว่าจะต้องเกิดมาเป็นผู้หญิง หรือจะเกิดมาเป็นผู้ชาย หรือจะเกิดมาเป็นกระเทยอ่ะ แต่ฉันก็มีความสุขในแบบนี้
เสื่อมเสียชุมชนว่ะ
นี่ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ถึงพวกฉันสองคนน่ะจะเป็นกระเทยพวกนายจะไม่ชอบขนาดไหนก็ตามพวกฉันก็ทำประโยชน์ให้กับชุมชนนะจ๊ะ
อืม
จะมาใช้คำนี้ไม่ได้นะพวกฉันเป็นตัวแทนของศูนย์พัฒนาชุมชน และจะบอกอะไรให้นะ สนามฟุตบอลที่พวกนายเตะอยู่เนี่ยพวกฉันเนี่ยแหละที่ไประดมทุนมาสร้างให้พวกนายได้เล่นกันน่ะ
ใช่ แล้วตอนน้ำทงน้ำท่วมเนี่ย พวกฉันนี่แหละก็ไประดมทุนเนี่ย แล้วก็หาเงินเนี่ยมาช่วยซื้อแบบอุปโภคบริโภคให้กับคนที่เขาขาดแคลนน่ะ
อืมแล้วไง ต้องขอบคุณเหรอ พวกกระเทย ไปเว้ย
โอลิฟ
ไอ้พวกบ้า
ทำไมพวกผู้ชายในหมู่บ้านเนี้ยชอบล้อพวกเราด้วยล่ะ
อย่าไปสนใจเลยแก
ไม่สนใจก็ไม่ได้เว้ยแกกระเทยก็มีความรู้สึกนะเว้ยล้อไม่เท่าไหร่หรอกแต่ประเภทแบบพูดเหมือนเหยียดอะไรเงี้ยชวินนี่ไม่ชอบเลยอะ
ช่างมันเถอะแก ฉันว่า เราไปช้อปปิ้งดีกว่า
เออแก
แกเครียด
ไป ที่ไหนดีวันนี้
เอ้ยตลาดนัดหลังหมู่บ้านนี่แก
ไป
เฮ้ย เอ็งไปแซวกระเทยสองคนหนักขนาดนั้นมันไม่โกรธหรอวะ
ไม่สนใจหรอก พวกเธอ แล้วเดี๋ยวมึงไปไหนต่อ
เออกูว่าจะไปเดินห้างว่ะ แล้วเองอะจะไปไหนอะ
กูว่าจะไปหาพันแฟนกูอะ
อ๋อแฟนมึงที่บอกว่ารักเดียวใจเดียวนะ
แน่นอนอยู่ละ เจอกันเว้ย
โอเค
พี่เนทคะ
พัน
เอ่อ พี่หนึ่ง
พัน ไอ้หน้าจืดนี่ใครอ่ะ
แฟนพันเว้ย แล้วมึงอ่ะไอ้หน้าหล่อนี่มันเป็นใคร
กูก็แฟนพันเหมือนกันเว้ย พันจริงเหรอที่มันพูดออกมา
เอ่อ จริงๆก็ไม่เชิงอะค่ะ มันอยู่ในระหว่างที่พันกำลังเลือก แล้วก็ขอโทษ พี่หนึ่งด้วยนะคะ ที่พันไม่เลือกพี่ พันเลือกพี่เนท
พัน
เฮ้ย ไอ้หน้าจืด ผู้หญิงเขาบอกแล้วอะ ว่าไม่ได้เลือกมึง จะไปไหนก็ไปดิวะ เฮ้ย อะไร
โอ๊ย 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 โอ๊ย
อะไร
โอ๊ย
อะไร
โอ๊ย
อะไร
โอ๊ยทำอะไรกันน่ะมันมัน
อะไรอะ
มันนี่มันนี่
อุ๊ยเกิดอะไรขึ้นนะแก
นี่มันไอ้หนึ่งเอ้าอุ๊ยตายละแล้วแล้วนี่ นางพันหนึ่งกับนางพันนี่เป็นแฟนกันไม่ใช่เหรอ
ใช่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 แล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะแล้วไปไงมาไงหล่อนถึงมาอยู่กับ ไอ้หน้าหล่อนี่ได้ล่ะฮะ
สอดอีพวกกระเทย
อุ้ยมึงจิกระเทย
ใช่มึงสิกระเทย
มึงจิกระเทย
มึงแหละกระเทย
มึงแหละกระเทย
ใช่มึงแหละกระเทย
มันต้องด่ามันไม่ด่ากูอะไรล่ะ
อ๋อ เออใช่มึงอีชะนี
อืม
แล้วพวกพี่เกี่ยวอะไรด้วยคะ
ทำไมทำไมฉันยุ่งไม่ได้อีพัน
อืม
ก็ไอหนึ่งเนี่ยมันเป็นเพื่อนฉัน
อืม
หล่อนก็เพื่อนฉันทำไมฉันจะมายุ่งไม่ได้ฮะ
หืมนางพันเธอนี่มันหลายดอกแล้วนะเห็นเธอมาบอกใครต่อใครในหมู่บ้านว่าเธอคบกับไอ้หนึ่งแล้วเธอก็รักมันรักเดียวใจเดียวฉันเห็นหลายต่อหลายดอกแล้วนะที่เธอเนี่ยไปมั่วกับผู้ชายคนนั้นทีผู้ชายคนนี้ทีมันหลายหมู่บ้านแล้วนะแล้วก็มาคบกับไอ้หน้าจืดเนี่ยมันหักหน้าคนในหมู่บ้านฉันและอย่างหนึ่งนะไอ้หนึ่งเนี่ยมันเป็นเพื่อนของฉันเธอมาหักหามน้ำใจเพื่อนของฉันเธอทำแบบนี้ไม่ได้นางพัน
ใช่ ใช่ อีชะนีหลายใจ
ทำไมอ่ะ พวกเราสองคนจะคบกัน กระเทยอย่างพวกคุณอ่ะมีสิทธิ์อะไร
หืมกระเทยของฉันมันอาจจะไม่มีสิทธิ์อะไรหรอกแต่ว่าการที่นายเนี่ยเป็นผู้ชายแท้ๆเนี่ยแล้วมาต่อยเพื่อนฉันแบบนี้เนี่ยนะฉันยอมไม่ได้เพราะว่าไอ้หนึ่งเนี่ยมันคือเพื่อนของฉัน
ไม่ยอมแล้วทำไมมาต่อยกันดิมา
ได้สิอ่ะต่อยเพื่อนฉันเลย
ใครจะกลัวล่ะไอ้
เพื่อนฉันโดนต่อย เพื่อนฉันโดนต่อย เพื่อนฉันโดนต่อย
อ๋อ
กระทืบมันเลยกระทืบมันเลยกระทืบกระทืบมันกระทืบมันกระทืบกระทืบมันกระทืบกระทืบมัน
เอาสิไป นี่นะ ไปเลยไปเลย
เดี๋ยวเจอกูแน่เดี๋ยวเจอกูแน่ห้ามกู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 
เออ ไอ้ พอแล้วไม่ไปแล้ว
นี่
ไปเลยนะไปเลยไปแล้วไม่ต้องกลับเข้ามาในหมู่บ้านอีกนะชัก
โอเคหรือเปล่าอีกหนึ่ง
โอ๊ย
มึงอะแหละโอเคหรือเปล่า
กูโอเคมึงล่ะ
กูก็โอเค
อย่าให้เจอนะอีผัง
ร้ายนะ จะมีหลายผัว
มึงกระเทย น่าสงสารน่ะดูสิชีวิตเหมือนละครน้ำเน่าเลยอ่ะ นี่ ไอ้หนึ่ง เป็นไงบ้างล่ะดีขึ้นหรือยัง
ดีขึ้นแล้ว แค่รู้สึกเหมือนโดนหักหลังว่ะ เพศหญิงนี่ ไว้ใจไม่ได้จริงๆนะ
นี่หนึ่ง อย่าหาว่าฉัน สอนหรืออะไรแกเลยนะ ทำไมแกถึงแบบ ชอบมาแบ่งว่าเพศนั้นเป็นอย่างนี้เพศนี้เป็นอย่างนั้นวะ จริงๆแล้วการที่แกโดนหักหลังเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเพศนะเว้ย มันเกี่ยวกับคน คนถ้ามันคิดจะหักหลังอะไม่ว่าจะเป็นเพศไหนมันก็หักหลังเว้ย อย่างพวกเราสองคนเนี่ยต่อให้เป็นแบบนี้นะ พวกเราก็ไม่เคยจะหักหลังใคร ไอโอลิฟเนี่ย ไปรักผู้ชายก็เคยโดนผู้ชายหักหลังมาเหมือนกัน อืม มันไม่ได้เกี่ยวกับเพศไปแก <laughs> เนี่ย
เนี่ย ยิ้มได้ละ
ดีขึ้นละสิ อืม
อ้าวเฮ้ยไอ้หนึ่ง เป็นไงบ้างวะ โอ้ยโดนต่อยซะเยอะเลยนี่หว่ามึงเนี่ย
แหม กว่าจะมาได้นะจ๊ะเอก เนี่ย ถ้าฉันสองคนไปช่วยไม่ทันนะไอ้หนึ่งเนี่ยโดนแฟนใหม่ของนางพันธุ์น่ะยำน่วมตรงนั้นแน่ๆเลยอ่ะหนักกว่านี้แน่ชัวร์
อืม อืม
นี่ ขอบใจพวกเธอสองคนมากนะ ที่ช่วยฉันไว้อะ แล้วก็ ขอโทษด้วยนะ ที่เคยพูดอะไรไม่ดีใส่อะ ตอนทำแม่ง สิ้นคิดว่ะ
โอ้ยอย่าคิดเยอะไอ้หนึ่ง ช่างมันเถอะที่ผ่านมาก็ช่างมันจะเคยดูถูกเหยียดหยามพวกเราอะไรก็ช่างมันเถอะเนาะโอลิฟเนาะพวกเราชินแล้วแหละมีคนดูถูกพวกเรามากมายแหละอาจจะเป็นเพราะว่าพวกเขาอาจจะไม่เข้าใจในเพศที่พวกเราเป็นก็แค่นั้นเอง แต่พวกเราก็ยังยืนยันนะจริงๆแล้วเนี่ยคนมันจะเป็นคนดีหรือไม่เป็นคนดีเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเพศเว้ยอืมและต่อจากนี้ไปอ่ะ ฉันขออะไรอย่างได้ไหม
ได้ดิ
ต่อจากนี้ไปอ่ะ พวกนายสองคนน่ะ จะต้องเลิกดูถูกคนอื่น ไม่ว่าเขาจะเป็นใครหรือว่าเพศไหนก็ตาม โอเคปะ
โอเค
เออ <laughs> อืม